สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มีวัตถุดิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมูหวานนะคะ เป็นหมูแผ่นนะ ช่วงตรุษจีนนะคะ เขาก็จะมีทำขายนะ แต่อันเนี้ยมีตลอดค่ะ ไม่ต้องรอเดือนกุมภาตรุษจีนนะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหมูบดค่ะ แต่ปรุงรสแล้วก็จะมีรสชาติหวานนะ เอาไปปิ้ง ทานก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาทำแซนด์วิชค่ะ เอามาใส่แซนด์วิชนะ ที่เนี่ยถ้าเวลาเอาใส่แซนด์วิชอะมันก็จะมีหมูหวานแผ่นเนี้ยเลยค่ะ มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะใหญ่กว่านี้ แล้วเขาจะหั่นครึ่งใส่ กับหมูหยองนะคะ แล้วก็ ขนมปังนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกว่าโรตีจอนนี่นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวแม่จะไปทำ แซนด์วิชนะ เดี๋ยวแม่จะไปใส่ air fryer นะคะ เดี๋ยวเอาไป นะคะ ให้มันสุกนะ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้แค่นี้นะ โอเค เช้านี้นะคะ เวลานี้ก็7 โมงนะคะ ตอนเช้า ไม่รู้จะทำอะไรให้เด็กๆทานนะคะ ก็แซนด์วิชละกันเนาะ เดี๋ยวแม่ขอตัวเอาไป เข้าใส่นะคะ ในตู้ air fryer ก่อนค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ พร้อมแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ที่เป็นวัตถุดิบของเรานะคะ หมูหวานนะคะ นี่เลย เราก็ อบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมขนมปังนะคะ ทั้งหมด 4 แผ่นนะ วันนี้แม่จะไม่ตัดขอบนะคะ นี่ ตัวขอบนี้เราจะไม่ตัดนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ ทามายองเนสกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเอามายองเนสทานะคะ ทาให้ทั่วทุกแผ่นเลยนะคะ ทั้งหมด 4 แผ่นนะคะเพื่อนๆ ทาบางๆแบบนี้นะคะ ทาไปจนครบ 4 แผ่นก่อนนะคะ นี่นะคะแม่ก็จะเริ่มชั้นแรกนะคะ พอดีเมื่อสักครู่เกิดผิดพลาดเทคนิคนิดนึงนะคะ แม่ใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วก็นี่นะคะหมูหวานนะคะ ที่เราได้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ฝั่งนี้นะ แล้วประกบค่ะ เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาวางเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวข้างบนเนี้ยเราก็จะทามายองเนสนะคะ อีกนะคะ แบบนี้นะ ทาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ป้ายไปให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงมุมๆก็ทาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เราได้ชั้นแรกไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่2นะคะ เราจะใส่ผักค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ แบบนี้นะคะ ใส่ผักนะคะลงไปค่ะ แล้วชั้นนี้แม่ก็จะเป็น ไข่นะคะ อันนี้เป็นไข่ ดาวนะคะ ไข่ดาว ไข่ทอดนะคะ โปะไปอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ อันนี้ชั้นที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทามายองเนสนะคะ อีกชั้นหนึ่ง ทาให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงขอบๆอะค่ะ ทาด้วยนะคะเพื่อนๆ เด็กๆกัดเจอนะคะ ก็จะได้กิน แต่ถ้ามุมไหนไม่มี มายองเนสนะคะ เด็กๆเขาก็จะเว้นนะ เขาจะไม่ทานค่ะ เราก็จะทานะคะ จนทั่วแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงอันเนี้ยเราก็จะเอาแผ่นน่ะประกบเลย นะคะ เดี๋ยวแม่จะมาบอกเพราะอะไรทำไมเราไม่ใส่อะไรลงไปนะคะ ในชั้นเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาหั่นค่ะ เพื่อนๆ การหั่นแซนด์วิชนะคะ ต้องใช้มีดใบเลื่อยด้วยนะคะ ถ้าเราจะใช้แบบมีดธรรมดาค่ะ มันจะหั่นแล้วมันก็จะไม่สวยงามนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะหั่นลงไปอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวขนมปังอะค่ะ มันจะยุบตามรอยมือเรานะคะ ค่อยๆเลื่อยค่ะ เลื่อยไป เดี๋ยวจะมาเจอตรงหมูอะจะแข็งนิดนึงนะคะ แต่เราค่อยๆเลื่อยค่ะ เลื่อยไป มาค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะมา นี่นะคะ ให้ดูนะ นี่ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาคว่ำหน้ามันไว้ค่ะ คว่ำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวที่แม่บอกอะค่ะ ว่าแผ่น ข้างบนสุดนะคะ เพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ใส่ไส้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราอ้าออกแบบนี้นะคะ อ้าออกแบบนี้นะ ให้แยกกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ค่ะ หมูหยองลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เราได้อ้าไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ ไปเลยนะคะ ใส่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ปิดไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่มี ตัวนี้นะคะ ง่ายนะคะ เพราะว่า ง่ายต่อการเก็บด้วยนะคะ ระหว่างที่เด็กๆยังไม่ทานนะคะ นี่ก็คือที่ใส่แซนด์วิชนะคะ นี่เลย เดี๋ยวแม่ก็จะเอาควบไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่จนหมดเลยนะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แยกก่อนนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาใส่หมูหยองค่ะ ใส่ไปเลยนะคะหมูหยอง นี่นะคะ แม่ก็จะเอาอีกอันนึงนะคะมาปิดค่ะการเก็บนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะเอามีดนะคะ กวาด แบบนี้นะคะ นี่เลย กวาดมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้เหลือนะอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะเอามายองเนสนะคะ มาทานะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ปาดไปเลยค่ะมายองเนสนะคะ ปาดขนมปังนะคะตรงนี้ โอเค นี่พอเราเอามายองเนสปาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะมื้อเช้านะเดี๋ยวแม่ก็จะปิดไว้นะคะกันขนมปังแห้งนะคะระหว่างรอเด็กๆเรียนออนไลน์นะก็จะได้ทานนี่ค่ะก็จะได้1ชิ้นแล้วนะคะแบบนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเรามาทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะกวาดเลยค่ะอันนี้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวแม่ก็จะเขี่ยลงไป นะคะกวาดเลยค่ะที่เป็นหมูหยองแบบนี้นะคะ โอเค นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเอามายองเนสนะคะทา นะคะ ทาเกลี่ยๆตรงนี้นะคะที่เป็นขนมปังเดี๋ยวเวลาทานค่ะเด็กๆอยากกิน ซอสมะเขือเทศนะคะก็ใส่ลงไปได้นะคะ แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว2ชิ้นนะคะนี่นะคะของเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเด็กๆเรียนเสร็จนะคะแม่ก็จะไปให้เด็กๆทานนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะมาทำของแม่นะคะวันนี้แม่ก็จะกินตอนเช้าเหมือนกันแม่จะใช้ขนมปังแค่3แผ่นพอนะคะเดี๋ยวมาทามายองเนสให้ทั่ว3แผ่นเลยค่ะ ส่วนของแม่นะคะเดี๋ยวแม่จะเอานะคะ ซอสมะเขือเทศใส่ลงไปด้วยนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แม่ชอบกินผักนะคะเดี๋ยวแม่จะใส่ ทั้งหมด2ชั้นนะคะเพราะว่าเราใช้ขนมปังแค่3แผ่นนะ เอาหมูใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะมา ทามายองเนสอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะป้ายลงไปเลยนะคะ โอเคป้ายไปนี้แล้วนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะปิดเลยค่ะ หามุมก่อนนะ ไม่ หามุมของขนมปังนะคะเพื่อนๆ <laughs> แบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่ก็จะมาตัดค่ะ ค่อยๆเลื่อยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆอย่ากดนะคะ ถ้ากดแล้วมันจะเป็นรอยมือค่ะ มันจะบุ๋มลงไปนะ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะมาแหวกให้ดูค่ะ แบบนี้ อันนี้ของแม่นะ แค่3ชั้น อันนี้3แผ่นนะคะ ขนมปัง2ชั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ คว่ำลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันตั้งได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่มีไส้ แล้วก็แหวกแบบออกมาค่ะ แหวกออกมาค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ แหวกออกมาแล้วนะคะ มันจะล้มเนาะ โอเค แล้วก็รีบเอาใส่เลยค่ะ ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้ไว้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ยังไม่มีนะคะ ใส่ลงไปจนหมดเลยค่ะ ใส่จนหมดแล้วก็ปิดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เอาจานมานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของแม่นะคะ ไว้ทานตอนระหว่างรอเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะกินกับกาแฟตอนเช้าเลยค่ะ นะคะ ปาดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือแซนด์วิชตอนเช้านะคะ ง่ายๆนะคะ นี่เลยนะคะ มื้อเช้าง่ายๆนะคะ เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมีคลิปนะคะ การทำอาหารง่ายๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะมาทำให้ดูกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำนะคะ ไปทำได้ด้วยนะคะ นี่เลย ช่วงโควิดทำกินเองค่ะ สดสะอาดนะคะ อร่อยในสไตล์เราค่ะ ยังไงแม่ขอตัวนะคะ ไปทานแซนด์วิชกับกาแฟก่อนนะคะ เช้านี้ แล้วก็เดี๋ยวรอเด็กๆนะคะ เรียนเสร็จนะคะ ก็จะเอาไปให้เด็กๆทานค่ะ นี่เลย เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย